วันนี้ตอนเย็นๆเพื่อนๆได้อะไรกินกันวันนี้เนี่ยพี่แทนคุณอยากกินแกงกะหรี่ไก่ครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลยตามหาวัตถุดิบกันยกใหญ่เลยเลยที่เราตามหากันนั่นก็คือน้ำพริกแกงของแกงกะหรี่ไก่ครับแต่เป็นแกงกะหรี่ไก่ของญี่ปุ่นนะไม่ใช่ของไทยก็เป็นเรื่องราวของวันนี้ครับเราก็เลยต้องตามหาครับเล่นท่าโหแย่เลยครับเดินทางไปเนี่ยหลายที่มากเลยครับเราก็ไปได้ที่เดียวครับมีอยู่ที่เดียวที่เดียวจบจริงๆครับทั้งวัตถุดิบทั้งหลายแหล่เนี่ยไปเอาที่นั่นที่เดียวเลย
ครับ หลัก นั่นก็ แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกแกงโอ้โหที่เนี่ยมีครบเลยครับจบอยู่ที่เดียวออกไปตามหาวัตถุดิบเนี่ยตั้งแต่บ่ายโมงครับโอ้โหกว่าจะกลับมาถึงบ้านเนี่ยบ่ายสามโมงครึ่งเลยครับเพื่อนๆพอกลับมาถึงบ้านได้วันนี้เนี่ยเราก็รีบเตรียมวัตถุดิบเลยครับเพื่อนๆครับเอาไปล้างเสร็จแล้วก็เอามานั่งหั่นเลยครับพอเราหั่นของเตรียมวัตถุดิบเสร็จสรรพเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาเข้าไปผัดในกระทะครับผัดให้สุกในระดับหนึ่งก่อนแล้วเราก็ค่อยใส่หม้อต้มครับแต่เอ๊ะเรานึกขึ้นได้ว่าในบ้านเราเนี่ยมีแครอทครับเราก็เลยต้องหยุดกลางคันแล้วก็วิ่งไปเอาแครอทมาใส่เพิ่มครับเพื่อนๆที่เราต้องใส่เนี่ยก็มีหัวหอมใหญ่ครับแล้วก็มีมันฝรั่งแล้วก็มีแครอทครับแต่เราลืมเอาแครอทมาเสร็จแล้วในตู้เย็นแล้วเนี่ยอ้าวมีแครอทอยู่ในตู้เย็นเราก็เลยต้องไปเอามาครับพอเราผัดทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเริ่มสุกได้ระดับหนึ่งแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปต้มเลยครับเพื่อนๆลงไปต้มจนกว่าน้ำจะเดือดครับพอน้ำเดือดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูครับว่าของที่เราใส่ลงไปสุกหรือยังพอสุกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไก่ลงไปเลยครับเนื้อไก่ที่เราเตรียมไว้ล้างไว้แล้วครับเพื่อนๆพอเราใส่ไก่ลงไปเสร็จแล้วเนี่ยพอน้ำเริ่มเดือดเนี่ยเราก็ค่อยใส่น้ำพริกแกงที่เราไปตามหามาครับเพื่อนๆพอเราใส่น้ำพริกแกงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีแค่หน้าที่เฝ้าเตาครับนั่งเคี่ยวไปเรื่อยๆครับโอ้โหเคี่ยวเป็นแบบว่าไก่ตุ๋นยาจีนเลยแต่ไม่ใช่อันเนี้ยคือแกงกะหรี่ไก่
เรา ผัก ใส่
<laughs> พอเราเคี่ยวไปเรื่อยๆเนี่ยจนขอบหม้อเริ่มไหม้ครับพอเราเริ่มไหม้เนี่ยก็ค่อยๆขูดลงมาครับแล้วเราอย่าลืมคนบ่อยๆนะครับเพราะว่าก้นหม้อเราเนี่ยจะไหม้ครับแล้วก็ติดหม้อได้พอเริ่มไหม้เนี่ยเราก็เริ่มขูดครับขูดแรงๆแล้วก็เอาเขาขึ้นมาครับนี่แหละทำให้เราเนี่ยได้รสชาติสัมผัสแล้วก็กลิ่นหอมและที่ขาดไม่ได้เลยครับเราก็ต้องซื้อแอปเปิลมาครับเอาเปลือกแอปเปิลเนี่ยใส่ลงไปด้วยครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ต้องใส่เปลือกแอปเปิลมาด้วยครับรสชาติถึงจะอร่อยกลมกล่อมครับส่วนเนื้อเนี่ยเราก็เอาไปให้เด็กๆกินกัน <laughs> พอทุกอย่างลงไปอยู่ในหม้อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เคี่ยวทุกอย่างไปเรื่อยๆครับจนกว่าทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มงวดแล้วก็น้ำแกงเนี่ยเริ่มข้นควักเข้ามาคราวนี้อื้อหืออร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆอย่างสุดท้ายที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำพริกผงแกงกะหรี่ไก่ครับอื้อหือนี่แหละครับพระเอกของงานคราวนี้ทำให้รสชาติอ่ะแล้วก็กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับพอเราใส่น้ำพริกแกงลงไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปรุงรสตามชอบได้เลยครับว่าชอบแบบไหนก็ปรุงรสชาติออกมาแบบนั้นเลยครับไม่ได้มีสูตรตายตัวอะไรเรื่องรสชาติครับเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นนี่อย่าลืมนะครับเพราะเราต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆครับเราอย่าปรุงเค็มเกินไปครับเพราะฉะนั้นมันจะเค็มมากเลยครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับไปกินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆ